นะครับเปิดหมดทุกบานให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบไม่กักนะครับ ใครดูรถมือสองไม่เป็นดูคลิปผมดูตามเป็นเลยนะเริ่มดูกันธรรมชาติทุกคนเลยเวลามาดูรถมือสองรถอะไรก็ตามเนี่ยต้องเปิดฝากระโปรงก่อนแหละ นะฮะเอ้ยโหยมันมีโดนอะไรเปล่าวะมันเป็นยังไงวะดูยังไงวะเริ่มดูกันนะครับไม่ต้องงงไปกันง่ายๆเปิดฝากระโปรงไล่ดูหัวน็อตก่อนนะครับเน้นๆเลยรถปีใหม่ๆน็อตต้องไม่ไขนะครับเนี่ยน็อตต้อง เนี่ยอย่างนี้เลยนะเนี่ยน็อตไม่มีไขนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ไขน็อตซับในไม่มีไขน็อตแก้ม ไม่มีไขนะสีสันเต็มนะพูดถึงนะสีสันเต็มสวยงามไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบบี้นะครับ รถถือว่าใสเลยนะฮะน็อตไม่ขยับสวยใสเลยนะครับผมในคลิปเห็นไหม ดูสิโอ้โหเบาะเบอะอะไรนี่เอี่ยม ไม่มีใครเคยขึ้นเลยนะฮะ ห้องเครื่องใสปิ๊งครับไม่ต้องเสิร์ฟดูจากในคลิปเอาเลยนะครับแบตใหม่ นะฮะ เพจครบไม่เคยถอดนะครับเพจกิ๊บๆเลยไม่มีถอดนะครับใสมากใสทุกอย่างในห้องเครื่องดูกันเอานะครับไม่ต้องบรรยายเยอะดูเอาว่าสดไม่สด 70,000 โลมันเป็นยังไงดูเอา เนี่ยเป็นไงใสไหม ทุกอย่างต้องใสผมบอกเลยนี่คืออารมณ์รถ 70,000 โลนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับย้ำเข้าศูนย์ตลอดและเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองนะฮะนี่เสียงเครื่อง 2.8 ดีเซล INNOVA เดิมๆแบบไม่เปิดแอร์เวลาสตาร์ทรถไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอนติดอัตโนมัติเลยนะครับ เสียงเครื่องเดิมๆนะครับนะฮะ เสียงเพราะมาก เป็นเม็ดใสคมเงียบกริบเพราะมากแล้วดูภายในไม่ต้องสืบครับภายในนี่เอี่ยมเบาะเบอะไม่มีแตกขาดนะครับ เอี่ยมๆใหม่ๆกันเลยนะฮะดูเอา คงไม่ต้องบรรยายเยอะแล้วนะฮะดูกันเอาว่าใหม่ขนาดไหน นะครับคอนโซลดูสิบ่งเบาะนะฮะ โอ้กริบ นี่ฐานบ่งฐานเบาะด้านข้างเนี่ยดูสิพลาสติกแทบไม่มีรอย ข้างในเนี่ยโอ้โห แมกกาไลท์เนี่ยนะฮะสวยนะแล้วกระจกโตโยต้าเดิมนะครับ นะฮะ เนี่ย โครเมียมคิ้วยางขอบประตูนี่ไม่มีลอกล่อน ไม่เก่าไม่ซิดเห็นไหมนะฮะเขาจอดในร่มไม่ได้จอดตากแดดนะครับเนี่ย นะฮะ แล้วตัวกันสาดโตโยต้าแท้ด้วยนะครับในหลังคาเลยสวยเลยนะครับไม่ได้ติดแหลกไม่ได้อะไรมานะครับกุญแจ2ดอกนะครับ แจ่มๆเลย2ดอกนะฮะแล้วก็ คันนี้นะฮะ เข้าศูนย์ตลอดนะฮะแต่โตโยต้ามันจะเป็นข้อมูลในศูนย์นะครับมันจะไม่มีไปส่งใบเสร็จอะไรแบบหรือว่าบันทึกแบบ Honda หรือยี่ห้ออื่นนะครับก็มีคู่มืออะไรต่ออะไรครบนะครับกุญแจครบ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอกรีวิวขายรถมือสองกับช่อง YouTube 175 CarHouse อีกของเรานะครับผม ของดีๆมากันอีกแล้ววันนี้มีของเด็ดมากันอีกแล้วนะ โฉมนี้เนี่ย ผมจะบอกเลยว่านานๆมันจะมาคันอ่ะนานๆมาคันอีกแล้วใช่นานๆมันจะมาคันอีกแล้วครับเป็น INNOVA ดีเซลนะ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับคันนี้เป็นปี 2018 แท้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นตัว 2.8 Crysta V นะฮะคือตัวท็อปสุดเลยนะฮะเป็นเครื่อง 2008 ดีเซลตัวท็อปสุดนะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์ 71,000 กิโลเมตร ผมจะบอกว่าสุดจัดบอกเลยนะฮะใครหารถครอบครัวประหยัดน้ำมัน ว่างสบายขับดีไม่สูงจนเกินไปนะฮะ มาเล็ง INNOVA มาดู INNOVA กันอ่ะเชื่อว่าหลายคนที่หารถรุ่นนี้อยู่เฮ้ยอยากได้ไมล์น้อยอ่ะมันทำไมมันไม่ค่อยมีว่ามันมีแล้วนี่คันนี้เนาะ โอเค คันนี้เนี่ยผมซื้อจากลูกค้ามาเลยนะครับก็เขาแกเป็น ข้าราชการคุณครูนะฮะ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับก็ใช้เดินทางไปบ้านนะฮะแล้วก็ไปที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ วันนั้นไปซื้อที่บ้านแกเลยนะฮะแต่ว่าพอดีแกไม่สะดวกให้ถ่ายรูปก็เลยถ่ายรูปกับลูกชายแกมานะฮะก็อันนี้ให้ดูนะครับขึ้นภาพดูวันที่ไปซื้อที่บ้านลูกค้านะครับ รถ คันนี้สวยมากนะฮะใครหาอยู่ดูรีวิวจบรีบโทรมาเลยนะฮะส่วนเรื่องราคาลงไว้ที่หน้าปกแล้วนะครับราคารายละเอียด topic ลงไว้ที่หน้าปกเข้าไปดูหน้าปกกันได้นะครับขายของแล้วบอกราคาเลยนะครับแล้วก็ คันนี้ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับได้หมดนะฮะซื้อสดไม่มี VAT นะครับเป็นรถบุคคลนะครับซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแล้วก็พิกัดที่บ้านอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง4นะครับมาดูรถแล้วก็ใครจะมาดูก็โทรมาหาผมหรือว่า add ID Line เข้ามาเดี๋ยวส่ง location อะไรได้นะครับหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดภาพนิ่ง ประวัติซื้อขายของเราที่ เฟซเพจ Facebook ของผมกล่องก็ได้นะครับ175 CarHouse อาจจะขึ้นมาให้ดูนะครับนะฮะมันจะมีประวัติซื้อมาขายไปอะไรต่างๆนานาอยู่เราก็ทำมาเป็น10 ปีแล้วนะครับใครเพิ่งเข้ามาดูของผมก็ ดู ประวัติผมใน Facebook ก่อนได้นะครับอ่ะคันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทีละขั้นทีละตอนกันว่า มันเป็นยังไงมันน่าใช้ยังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงมีตำหนิอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิดหนึ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถทำคลิปนะไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่า อะไรอะไรมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูรอบคันของเจ้า INNOVA ตัวท็อป 2.8V Crysta ดีเซลปี 2018 นะฮะคันนี้นะครับ คันนี้ย้ำอีกทีมือเดียวป้ายแดงนะครับรถสีติดเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รอบนอกสีสันสวยเต็มนะครับ เดิมๆเลยนะครับสีสันสวยเต็มก็อาจจะมีเก็บสีผิวมาบ้างที่ผมดูนะที่เก็บสีมานะมีกันชนหน้า แล้วก็ลิ้นหน้านะครับที่เก็บมานะครับแล้วก็เก็บผิวแก้ม ฝั่งนี้มาที่เราดูนะครับแล้วก็ มีกันชนหลัง นะฮะแล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับน่าจะเก็บจากริ้วรอยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมก็ไม่เคยชนนะครับแล้วก็เราดูแล้วน็อตเนิร์ดอะไรก็ไม่มีไขจากตัวถังนะครับ จากการสัมภาษณ์มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาติดฟิล์มกันรอย ฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับนะฮะก็ กันรอยกันสะเก็ดหินได้ใครไม่ชอบก็ไปแกะออกอะไรก็ตามนั้นมันติดมาผมก็ติดต่อไปกับรถนะครับแล้วก็ไฟหน้าอะไรใสสวยนะครับกระจงกระจังหน้าอะไร ยังโอเคสวยใหม่โลโก้ใสนะครับกระจงไอกรอบป้ายผมเปลี่ยนให้แล้วเป็นของโตโยต้าแท้นะครับผมชอบเปลี่ยนกรอบป้ายใหม่ๆเนี่ยไฟหน้าอะไรสวยงามนะครับ นะฮะ สีสันเต็มนะพูดถึงนะสีสันเต็มสวยงามไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบบี้นะครับ รถถือว่าใสเลยนะฮะน็อตไม่ขยับสวยใสเลยนะครับ เนี่ยดูสิ แทบไม่มีตำหนิเลยรอยเลยไม่มีรถเนี่ยใสเลยเนี่ยเห็นไหม ใสเลยนะฮะ เนี่ยไปกระลงไปกระไลเลยดูสินะฮะ อ่ะเนี่ยเราไล่ดูกันไปนะครับ แมกกาไลท์เนี่ยนะฮะสวยนะแล้วกระจกโตโยต้าเดิมนะครับ นะฮะ เนี่ย โครเมียมคิ้วยางขอบประตูนี่ไม่มีลอกล่อน ไม่เก่าไม่ซิดเห็นไหมนะฮะเขาจอดในร่มไม่ได้จอดตากแดดนะครับเนี่ย นะฮะ แล้วตัวกันสาดโตโยต้าแท้ด้วยนะครับในหลังคาเลยสวยเลยนะครับไม่ได้ติดแหลกไม่ได้อะไรมานะครับผมสปอยเลอร์สวย ผิวสวยด้วยสิผิวสวยใสเลยเห็นไหมครับ ไม่แทบไม่มีริ้วรอยบุบบี้อะไรนะครับนะฮะ ก็จะมีเก็บสีผิวมาบ้างตามนั้นที่ผมบอกไป2-3 ชิ้นประมาณนี้นะฮะก็ เป็นเรื่องปกติมันมีบ้างจากการใช้งานนะครับแต่เราเน้นต้องไม่ชนนะครับรถไซส์นี้รถราคานี้ปีนี้ถ้าชนผมไม่ซื้อเลยน็อตเนิร์ดไขตัวถังมาผมไม่เอาเลยนะฮะ ไฟท้ายสวยใส เดิมๆสวยใสโลโก้อะไรยังดูใหม่อยู่กรอบป้ายเปลี่ยนใหม่ให้แล้วหน้าหลังนะครับสวยงามผมชอบกรอบป้ายใหม่ๆนะครับ INNOVA Crysta นะฮะ ด้านหลัง เนี่ยสปอยเลอร์นะโอเคสวย ผิวดีมากคันนี้ผิวดีนะฮะรถผู้ใหญ่ใช้นะครับ เนี่ยดูสิไอ้โครเมียมคิ้วยางเนี่ยยังใหม่ดูดีอยู่เลยนะ โอ้ดูสิ ใหม่ ผมเห็นแล้วผมก็อยากได้คันนี้ชอบเป็นคนชอบรถครอบครัว นะฮะ ถ้ามันสวยๆเนี่ยก็อยากได้ไปใช้เองทุกคันนะ โอเคนี่รายละเอียดรอบนอกประมาณนี้นะครับโอเคครับ ให้ดูสภาพยางกันยาง 70,000 โลเป็นยังไงเนี่ยดูดอกยางนะครับ นะยางนี้ปี ยางนี่มันจะปีลึกหน่อยนะคันนี้ยางปีอะไรผมจำไม่ยางปี21เขาเปลี่ยนประมาณเขาบอกว่าเปลี่ยนประมาณกลางปีหรือปลายปี21นะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยใช้ ก็ลองดูนะครับมาดูว่ารถ 71,000 กิโลเปลี่ยนยางตอนปี21ดูสภาพยางว่ามันแมทชิ่งกันไหมนะฮะ ดูนะฮะเนี่ย ยางดอกยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยเนี่ยดอกยังดูเต็มอยู่เลยนะฮะ คือถ้ารถใช้น้อยต่อให้ยางปีลึกอะดอกมันก็จะหนาๆเต็มๆอย่างเงี้ยครับก็ใช้กันได้ต่อนะครับอีกเป็นปีนะ วิ่งมันก็เสียงไม่ดังนะเงียบแล้วก็ยังไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะมิชลินยางดี นะฮะนี่รายละเอียดยางนะครับโอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราพาดูพวกห้องเครื่องตัวถังซอกประตูภายในนะครับเปิดหมดทุกบานให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบไม่กักนะครับ ใครดูรถมือสองไม่เป็นดูคลิปผมดูตามเป็นเลยนะเริ่มดูกันธรรมชาติทุกคนเลยเวลามาดูรถมือสองรถอะไรก็ตามเนี่ยต้องเปิดฝากระโปรงก่อนแล้ว นะฮะเอ้ยโหยมันมีโดนอะไรเปล่าวะมันเป็นยังไงวะดูยังไงวะเริ่มดูกันนะครับไม่ต้องงงไปกันง่ายๆเปิดฝากระโปรงไล่ดูหัวน็อตก่อนนะครับเน้นๆเลยรถปีใหม่ๆน็อตต้องไม่ไขนะครับเนี่ยน็อตต้อง เนี่ยอย่างนี้เลยนะเนี่ยน็อตไม่มีไขนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ไขน็อตซับในไม่มีไขน็อตแก้ม ไม่มีไขนะครับคานเคินแห้งเดิมเป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ คานต้องไม่มีถอดน็อตนะครับเนี่ยดูนะฮะคมๆเลยนะฮะ ตัวเลขต้องอยู่ครบนะครับนะฮะเนี่ยต้องรูๆคมๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมี R ฝั่ง R เนี่ยฝั่ง L นะฮะ คมๆเลยดูสิเดิมกริป ใสปิ๊ง แก้มฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับซับในไม่มีถอดน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีขยับตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์ต้องอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบห้องเครื่องใสปิ๊งเครื่องบล็อกนี้เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ 2.8 Fortuner นะครับเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันดีเซล 2.8 เครื่องบล็อกเดียวกันห้องเครื่องใสปิ๊งครับไม่ต้องเสิร์ฟดูจากในคลิปเอาเลยนะครับแบตใหม่ นะฮะ เพจครบไม่เคยถอดนะครับเพจกิ๊บๆเลยไม่มีถอดนะครับใสมากใสทุกอย่างในห้องเครื่องดูกันเอานะครับไม่ต้องบรรยายเยอะดูเอาว่าสดไม่สด 70,000 โลมันเป็นยังไงดูเอา เนี่ยเป็นไงใสไหม ทุกอย่างต้องใสผมบอกเลยนี่คืออารมณ์รถ 70,000 โลนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับย้ำเข้าศูนย์ตลอดและเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ ใช้กันต่อเลยยาวๆต่อไปเป็น ประตูฝั่งขวาไล่กันมานะฮะไปถ่ายคลิปเย็นแล้วเดี๋ยวจะมืดซะก่อนไล่กันไปตะเข็บ นะฮะตะเข็บประตูเดิม เสาประตูเดิมน็อตไม่มีถอดน็อตไม่มีถอดตะเข็บ ซอกประตูเราดึงให้ดูนะครับเม็ดอาร์คต้องคมเดิมหมด เม็ดอาร์คเนี่ยผมเช็คดูหมดแล้วแต่ว่าในคลิปเนี่ยเราจะดูดึงดูให้เป็นตัวอย่างด้านเดียวพอ ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเดี๋ยวมันช้ำครับเดี๋ยวยางมันหลวมหมดนะครับใครมีความประสงค์จะซื้อมาที่บ้านเดี๋ยวผมให้ดูหมดเลย4บานดึงดูกันได้เลยนะฮะตามสบายเดิมหมดแน่นอนกริปนะฮะ แล้วดูภายในไม่ต้องสืบครับภายในนี่เอี่ยมเบาะเบอะไม่มีแตกขาดนะครับ เอี่ยมใหม่ๆกันเลยนะฮะ ดูเอา คงไม่ต้องบรรยายเยอะแล้วนะฮะดูกันเอาว่าใหม่ขนาดไหน นะครับคอนโซลดูสิบ่งเบาะนะฮะ โอ้กริป นี่ฐานเบาะด้านข้างเนี่ยดูสิพลาสติกแทบไม่มีรอย ข้างในเนี่ยโอ้โหใสกิ๊ก แป้น เบรกแป้นคันเร่งพอดีมันเริ่มมืดแล้วอาจจะมองไม่เห็นแต่ใสมากครับส่งสะอาดมากนะฮะ เนี่ยแผงข้างประตูเป็นไงอย่างเลี่ยมปิดฟังเสียงกรึบ ประตู หลังขวา ตะโขงตะเข็บเดิมหมดนะครับ แผงข้างเอี่ยมๆเลย ภายในเอี่ยมๆภายในนี่แทบเหมือนไม่มีคนเคยนั่งเนี่ย ผมไม่ต้องบรรยายกันเยอะถ่ายไปบอกด้วยภาพครับบอกด้วยภาพเลยนะฮะ เอี่ยมๆหลังคานี่เอี่ยมๆพรมเลยเอี่ยมๆปิดกันฟังเสียงกรึบ ต่อไปนี่น็อตด้านท้ายไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับพอดีแสงเริ่มจะหมดแล้วนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับแต่น็อตไม่มีไขแน่นอนไม่รู้ในคลิปจะมองเห็นชัดไหม น็อตไม่มีไขนะครับ ตะโขงตะเข็บเดิมตะโขงตะเข็บเดิมหมดนะครับตะโขงตะเข็บเดิมหมด รางน้ำซ้ายขวานะครับเดิมหมดนะฮะเวทองเวทอาร์คอยู่ครบ รางน้ำซ้ายขวาและหลังเดิมหมดนะครับเบาะแถว3สมบูรณ์นะฮะกริป บอกเลยกริปนะฮะมีที่รองถาดท้ายมาให้ด้วยนะครับนะฮะปิดฝาท้ายฟังเสียงกันหน่อย โคตรแน่นไปนะ ฮะ ประตูหลังซ้าย ตะขงตะเข็บเดิมนะครับประตูหลังซ้ายตะขงตะเข็บเดิมนะฮะซอกเซิร์กแห้งเดิมใสปิ๊ง เบาะกริป ด้านข้างไปกลงไปกระไลพลาสติกอะไรกริปนะฮะ ตรงแผงประตูโหใหม่เลี่ยมประตูกรึบ เป็นไงคมกริบ ตะขงตะเข็บประตูเดิมนะครับตะขงตะเข็บประตูเดิมนะครับ ด้านข้างหมุดเหมิดอะไรกริปนะครับเนี่ยน็อต ประกับประตูไม่มีถอดน็อตประกับประตูไม่มีถอดติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับผม นะฮะให้ดูกันเลยสวยๆใสๆไปลงภายในฝั่งนี้เป็นไงพลาสติกฐานเบาะพงพรม กริป ข้างในนี่หอมมากนะเปิดปุ๊บนี่หอมเลยรู้เลยแบบรถแบบใหม่ใช้รักษาน่ะ เยี่ยมๆเลยปิดฟังเสียงกรึบนี่รายละเอียดตัวส่งตัวถังไปลงภายในนะครับประมาณนี้นะครับดูกันเอานะครับสุดยอดผมบอกเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ภายในด้านหน้าว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็สไตล์รถครอบครัวนะฮะรถ MPV ไซส์ใหญ่ของ Toyota เลยคืออันดับแรกเลยคือขึ้นมาปุ๊บรู้สึกนั่งสบาย รู้สึกมี feeling ครอบครัวขึ้นมาทันทีเลยนะฮะใครชอบแนวนี้นะฮะต้อง INNOVA ดีเซลคันนี้เท่านั้นนะครับตัวท็อปนะฮะ รุ่นท็อปเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ7ที่นั่งแล้วกันมันจะมี ข้างหน้ามัน2ตัวแล้วแล้วก็แถวที่2 ที่นั่งแล้วแถวที่3พับลงมาก็เป็น3ที่นั่งได้ใน3คนแต่จริงๆเอาสบายๆนั่ง6คนพอครับ ด้านหน้านะฮะรุ่นนี้นะฮะ จะบอกไม่ใช่เด็เอางี้เราลืมไปเราเน้นสภาพนะคันนี้นะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับแล้วโคมไฟอะไรใส หน้าจออะไรนี้ไม่มีริ้วรอยพวงอะไรนี่กริปหัวเกียร์กริปเบรกมือกริปเลยนะฮะ แล้วก็รุ่นนี้นะฮะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมี โกงเก๊ะอะไรที่แบบว่าเก็บอะไรได้เยอะแยะแก้วนงแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็คันนี้ กุญแจ2ดอกนะครับ แจ่มๆเลย2ดอกนะฮะแล้วก็ คันนี้นะฮะ เข้าศูนย์ตลอดนะฮะแต่โตโยต้ามันจะเป็นข้อมูลในศูนย์นะครับมันจะไม่มีใบส่งใบเสร็จอะไรแบบหรือว่าบันทึกแบบ Honda หรือยี่ห้ออื่นนะครับก็มีคู่มืออะไรต่ออะไรครบนะครับกุญแจครบนะครับ ประกันชั้นหนึ่งไอตัวกรมธรรม์เจ้าของเดิมเขาทำหายนะครับแต่ว่ามันจะมีไอตัวป้ายที่อยู่ข้างหน้านะครับของวิริยะนะฮะก็เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ใช้เคลมได้นะฮะก็ใช้ต่อได้เลยนะครับจอโตโยต้า Apple CarPlay บลูทูธอะไรใช้ได้หมดนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรภายในสภาพดีมาก ย้ำกันที่ภายในสภาพดีมาก คืออารมณ์ 71,000 กิโลเมตรอ่ะ ท่านมาดูมันแบบเกือบป้ายแดงนะชาร์จเบาะเบอร์อะไรนี่กริปผมบอกเลยใหม่มาก แล้วแอร์โอเลยเย็นมากนะฮะอ่ะอารมณ์ด้านตรงด้านหน้าประมาณนี้แล้วขับเขิบดีท่านนั่งสบาย ผมยังชอบเลยชอบอยู่แล้วดูสิชอบทุกคันเลยแบบคืออารมณ์เราก็มีครอบครัวนะเราเวลาเราได้เขารถครอบครัวมาขายเราลองขับเราก็แบบ feeling แม่งดีว่ะ นั่งเนึ่งมองเมืองอะไรมันแบบชัดเจนดี นะฮะนี่ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะมันเลยร้อนพอดี รีวิวตอนประมาณสัก 5 โมงเย็นนะฮะแต่ก็ร้อนนะฮะ อากาศร้อนเพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกเลยนะฮะอ่ะโอเคด้านหน้าประมาณนี้นะ สวยสวยงามมากเนาะสบายมากเอี่ยมๆกิ๊บๆอารมณ์แบบขึ้นมานี่กลิ่นเกินดีมากคันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันว่าเป็นไงโอเคครับ ที่ชอบเลยนะคือ INNOVA โฉมเนี้ยคือโฉมเก่ามันก็เป็นเบาะแยกแหละถ้าตัว V แต่คือตัวเนี้ยมันจะอารมณ์ขึ้นมาแล้วแม่งใหญ่อะ แล้วคือแบบไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีไฟแบบมันจะดูแบบ VIP มากผมชอบว่ะแล้วแบบแอร์หลังมันเย็นแล้วก็ที่สำคัญคือที่ชอบคือ มันมีโต๊ะกินข้าวโต๊ะวางเครื่องเกมมือถืออะไรตรงนี้ได้นะครับนะฮะ โถสุดยอดมากนะฮะเนี่ยแล้วกดตรงนี้ปิดเข้าไปนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้วางของได้นะฮะ แล้วก็มันจะมีที่วางแก้วตรงนี้ด้วยเนี่ยพับออกมากรึบครับเป็นที่วางแก้วนะฮะ เท่มากแล้วแบบวางตรงนี้ก็ได้วางตรงนี้ได้หรือไม่วางด้านริมก็ได้โอ้โหสุดยอดแล้วก็ที่พักแขน อ๋อสุดยอดผมจะบอกว่าไม่ได้อวยเลยคือ ถ้าอารมณ์ MPV รถครอบครัวแนวๆนี้นะที่ไม่สูงจนเกินไปแบบ Fortuner นะ ต้อง INNOVA รุ่นนี้เลย เนี่ยนั่งหลังสบายมาก headroom แบบดีมากผมสูง175หนัก70นะครับสูง175หนัก70นะครับก็คือนั่งสบายมากนะฮะคนอ้วนคนผอมเด็กอะไรผมว่าแม่ง perfect เลยคันนี้ ต้องคันนี้เลย แล้วภายในหอมใหม่มากคือไม่ได้อวยนะคือมันใหม่จริงๆคือผมซื้อรถอะถ้ามันไม่กิ๊บอะผมไม่ค่อยซื้อหรอกนะฮะเรารีวิวตามตรงใครหาอยู่แบบอยากได้รถครอบครัวที่มันสภาพเอี่ยมๆใหม่ๆอะมาดูคันนี้ไม่ผิดหวังแล้วเบาะเบอร์เลยเนี่ยโหตึงไปยะผมบอกเลย นะ มาได้คันนี้ไม่มีผิดหวังผมบอกเลยสุดยอด แล้วแอร์เย็นทั้ง3ตอนนะโอเคแถว2ประมาณนี้นะ โคตรดีผมบอกเลย สุดยอด อยากได้อีกแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงชอบจังเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปถ่ายแถว3ให้ดูว่าเป็นไง ชอบอะว่างมาก นี่นะฮะ เวลาพับเบาะขึ้นมาก็อันนี้แถว3นะครับ เบาะเบอะใหม่เลยผมบอกเลยคืออารมณ์ใหม่เลยแหละ ไม่มีใครเคยนั่งดูเลยดูสิ แล้วดูรถใหม่ไม่ใหม่ดูสิครับเนี่ยดูพรมเวลาลื้อขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมสะอาดเอี่ยมกริบ โอ้โหใหม่จริงๆสุดยอด อ่ะมาดูฝั่งนี้มั่งดูสิพรมนี่กริบเห็นไหม ดูสิโอ้โหเบาะเบอะอะไรนี่เอี่ยม ไม่มีใครเคยขึ้นเลยนะฮะ เจ้าของรถแกใช้อยู่คนเดียวเลยคนมีอายุนะฮะ ดูสิเอี่ยมเลย ใครหาซื้อเลยคันนี้ผมบอกเลย แทบไม่มีตำหนิผมบอกเลยโคตรเอี่ยมภายในสุดยอดดูสิดูหลังเบาะสิ โอ้โหสุดยอดกริป อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องแบบไม่เปิดแอร์ก่อนนะครับ นะฮะ นี่เสียงเครื่อง 2.8 ดีเซล INNOVA เดิมๆแบบไม่เปิดแอร์เวลาสตาร์ทรถไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอนติดอัตโนมัติเลยนะครับ เสียงเครื่องเดิมๆนะครับนะฮะ เสียงเพราะมาก เป็นเม็ดใสคมเงียบกริบเพราะมาก ดูแลดีครับเข้าศูนย์ตลอดแล้วคันนี้ขับดีมากผมบอกให้ ขับนิ่มแน่นแล้วแบบเหมือนขับเหมือนรถใหม่อ่ะนี่เขาเพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อตอน 70,000 นี่เอง 71,000 เนี่ยเพิ่งเข้าศูนย์มายังไม่ถึง1,000 โลเลยนะฮะ เดือนนี้เองนะครับ โอ้เสียงเครื่องเพราะมากขับดีมากผมบอกเลยสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์เปิดแอร์ เปิดแอร์ แอร์อยู่นี้นะครับ เดี๋ยวกดหน้าจอด้วยโอเค เปิดแอร์แล้วคอมแอร์ทำงานนะครับแอร์โคตรเย็นเย็นเจี๊ยบผมบอกเลย แอร์เย็นเจี๊ยบ อย่างว่าโตโยต้าแอร์เย็นทุกคันอยู่แล้วถ้าคันไหนไม่เย็นก็ผิดปกติแล้วแหละนะฮะเจ้าพ่อเรื่องความแอร์เย็นเลยโตโยต้าเนี่ย อ่ะโอเคนะ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดเครื่อง เกียร์ช่วงล่างแล้วก็ระบบแอร์นะครับ สมบูรณ์ใหม่มาลองกันมาดูกันเชื่อผม สุดยอดคันนี้หายากมากไมล์นี้สภาพนี้นะมาดูกันโอเคครับ อ่ะต่อมายังอยู่ตอนที่ภายในนะครับอ่ะตอนนี้ไมล์เท่าไหร่ 71,900 กว่าโลนะครับอ่ะตีว่า 72,000 แล้วก็ได้อ่ะ นะฮะ วิทยุเดิมมีมัลติมีเดียทุกอย่างมัลติมีเดียบลูทูธ Apple CarPlay อะไรเสียบขึ้นหมดวิทยุแบบ multifunction เดิมๆเลยนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับหัวเกียร์เดิมนะครับผม มีที่ใส่แก้วตรงนี้1อันตรงนี้2อันนะครับพวงกุญแจก็ใส่กันตรงนี้ใส่ตรงไหนก็ได้ตามชอบแล้วก็มีที่กันของหล่นมาให้ด้วยนะครับด้านข้างเบาะนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วก็พวงมาลัยเป็นฟังก์ชันฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกปรับเบาดังวิทยุบลูทูธฝั่งนี้จะเป็นพวกฟังก์ชันหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับกดเปลี่ยนหน้าจออะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเล่นกันดูเอานะครับ โอ้ขับดีแล้วก็แอร์เย็นมาก แล้วก็ไอ้ตรงนี้ดูหรูหรามากเนี่ยที่ใส่แว่นแล้วก็มีไฟมีอะไรด้วย สุดยอดนะฮะ อุ้ยแอร์เย็นมาก แอร์เย็น ชื่นใจมากเลยแล้วภายในหอม แอร์เย็นวิทยุมี6ไอ้ลำโพงมี6ตัวนะครับ นะฮะ คงเหมือนข้างก็ไม่มีอะไรก็เป็นกระจกออโต้4บานนะ test ให้ดูสักบานหนึ่งเปิดปุ๊บ ออโต้นะครับ4บานนะครับ นะฮะหูช้างปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มี cruise control ตรงนี้นะครับผม โอเคในรายละเอียดภายในประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เครื่องนิ่งมากนะฮะเครื่องนิ่มเสียงเพราะมากนะฮะ สุดยอดบอกเลยนะฮะ โอเคนะ ภายในรายละเอียดภายในประมาณนี้โอเคครับ เน้นย้ำทุกคลิปนะครับใต้ท้องต้องถ่ายให้ดูนะครับต้องแห้งๆเน้นแห้งๆเดิมๆอย่างนี้นะครับ ไม่ผุไม่สนิมไม่พ่นบอดี้ชูตอะไรมาเยิ้มๆไม่เอานะครับรถต้องแห้งๆใสๆเดิมๆอย่างนี้เลยอันนี้ด้านหลังนะครับให้ดูนะครับยงหลงยางอะไหล่อะไรอยู่ครบนะครับ นะฮะไม่มีอะไรเยิ้มรั่วซึมนะครับสะอาดสะอาดแห้งๆเลยโอเคครับใต้ท้องด้านข้างนะครับฝั่งขวานะครับ แห้งๆเดิมๆนะครับให้ดูกันเลยนะฮะเดิมๆไม่มีการพ่นบอดี้ชูตไม่มีผุไม่มีสนิมแห้งเดิมสวยงามด้านขวานะโอเคครับนี่ใต้ท้องด้านหน้านะครับแห้งๆเดิมๆสวยๆนะครับ โอเค ใต้ท้อง ฝั่งซ้ายด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ดูกันนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับแห้งๆเดิมๆสวยๆเลย โอเค สวยงาม ครับก็สำหรับใครดูรีวิวจบแล้วชื่นชอบรถคันนี้นะครับสนใจโทรมาหากันได้นะครับเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ID Line ก็อยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เพจผมอีกทีนึงก็ได้ 175 CarHouse เพจ Facebook อาจจะขึ้นมาให้อีกทีนะครับแล้วก็รถทัวร์อีกทีเป็น INNOVA รุ่นท็อปนะเครื่อง 2.8 ดีเซล 2.8 Crysta V นะฮะปี 2018 แท้มือเดียวป้ายแดงไมล์ 71,000 กิโลเมตรนะรายละเอียดรีวิวไปตกหล่นเลยยังไงโทรมาสอบถามกันได้นะครับก็จะพยายามรายละเอียดให้รายละเอียดรีวิวให้ค่อนข้างจะครบที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะแต่ถ้าท่านใดยังมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็โทรกันมานะครับรถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ราคาลงไว้ที่หน้าปกนะครับโอเคฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ ใครชื่นชอบดูเสร็จก็โทรมาคุยกันนะฮะแล้วก็ราคานี้ถ้าไม่ต่อผมมีบริการจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ โอเค ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถทำคลิป หารถดีๆมาให้ทุกท่านได้เสพได้ซื้อได้ขายกันนะครับโอเคงั้นฝากไว้ด้วยเดี๋ยวไว้คลิปหน้าคันหน้าจะมีรถดีๆรถสวยๆอะไรมาเสนอกันอีกเดี๋ยวไว้ ติดตามกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ